สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครูพี่ตุ้มเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ครูกำลังจะบินไปกระบี่ทุกคนค่ะ ไม่ได้คุยกับพวกเราสองวัน คิดถึงจังเลย
นกแอร์สวัสดีค่ะ สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ดี
สวัสดีทุกคนค่ะในใครเห็นครูแล้วใครใครเข้ามาแล้วเจอครูแล้วบ้าง
ดีห้าศูนย์สี่ ดีดี ห้าศูนย์สี่ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข
อืม
สามสิบสองประตูทางออกหมายเลขสามสิบสอง
ใครเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดบอกครูพี่ตุ้มหน่อยนะคะ
นกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ Good afternoon. นกแอร์ flight D D
เดี๋ยวนะลูกนะ
five zero four D D five zero four is ready for departure to Hat Yai International Airport. All remaining passengers, please board at gate number thirty-two. Gate number thirty-two. Thank you.
สวัสดีทุกคนเลยลูก ครูใช้เสียงประมาณนี้หนูได้ยินครูชัดไหมคะ อ่า ครูมีเวลาคุยกับพวกเราประมาณสักกทมชัดเจนใช่ไหมลูก ครูมีเวลาคุยกับพวกพวกเราประมาณสักสิบห้านาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยวครูต้องเพลแล้วนะคะ เพราะว่าไปกินข้าวมานะคะ ปรากฏว่าใช้เวลาเยอะไปนิดนึง สวัสดีพี่ล่ม สวัสดีครู ครูตาลคุณตานอยเหรอลูกใช่ไหม แล้วก็ฮัลโหล อ่า ใครสักคนหนึ่งพูดสปปลาวหรือกัมพูเดีย คุณชยา คุณชยายา ครูอ้น คุณธนาวัน คุณสมคิด คุณวิยาดา ชัดมากค่ะ โอเค อ่า ทุกคนบอกว่าชัดมาก เดี๋ยวนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะ ครูพยายามหาไอ้ที่ปิดหูฟังเพราะว่า ครูจะได้คุยกับพวกเรา อ่า ถนัดถนัดนิดนึง แป๊บหนึ่งนะลูกนะ หาของแป๊บหนึ่ง หาของแป๊บนึง โอเค โอเค เจอละ เจอละ วอเอ วอเอ อ่ะ โอเค มา พร้อมแล้วนะคะ ครูมาเร็วเค็มเร็วนะลูกนะ เพราะว่าครูต้องเดินทางแล้วครูไม่แน่ใจว่าไปถึงนู่นนะมันจะค่ำหรือเปล่า แต่ไม่ค่ำเนี่ยก็อาจจะแบบว่าถ่ายภาพบรรยากาศทะเลนะคะ กระบี่มาให้ฟังทุกคนค่ะ ครูต้องปิดแมสนะลูกเนาะ โอเค ชัดค่ะครู โอเค พวกเราได้ยินเสียงครูชัด ครูใช้เสียงประมาณนี้นะลูกนะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะอยู่สนามบิน วันนี้ครูจะมาในเรื่องของ อ่า จง อ่า จงวางใจในจักรวาลทุกคน ครูจะเล่าอะไรให้พวกเราฟังนะลูกนะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง ครูชอบแบบอดไม่ได้ที่จะชะโงกหน้าเข้าไปในกล้อง แป๊บหนึ่งนะลูกนะ โอเค แบบนี้กำลังโอเคใช่ไหม <laughs> อยู่สนามบิน อ่า อ่า ดอนเมืองลูกกำลังจะบินไปกระบี่นะคะ ครูขอไปเที่ยวสักสามวัน สองสามวันนะคะ ครูอยู่สนามบินโลกนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัย ครูจะบอกว่าทุกคนรู้หรือเปล่าตอนแรกอ่ะ อ่า คีย์ที่ครูจะให้เราวันนี้ก็คือจงวางใจในจักรวาลเนี่ย วันแรกอ่ะลูก ที่ครูรู้ตัวว่านะคะครูจะไปเที่ยวกระบี่ลูกได้ยินเนาะเออครูจะไปเที่ยวกระบี่แล้วครูก็จองทริปไว้ซึ่งเป็นทริปอะเขาเรียกว่าทริปที่เขาแบบอ่ารวมรวมค่าโรงแรมแล้วก็รวมค่าไปเที่ยวให้นะคะ เสร็จนะคะครูก็เขียนใบสั่งจักรวาลทุกคนทุกคนอ่าจะได้คีย์นี้จากครูพี่ตุ้มวันนี้คือคีย์วางใจในจักรวาลพวกเราสามารถเอาคีย์นี้ไปใช้นะคะกับทุกๆเรื่องของชีวิตเลยนะคะ ครูจะบอกว่าตอนนั้นอ่ะครูจะมาเที่ยววันที่อ่าประมาณสิบ สิบสามนะคะคือเป็นวันหยุดใช่ไหมคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าครูจะไปกระบี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกครูจะไปสี่วันตอนนั้นนะลูกนะอ่ะ คือครู plan ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วครูก็เขียนใบสั่งจักรวาลว่า อ่าอ่าปรารถนาจะไปกระบี่ครูเขียนอ่าใบสั่งจักรวาลไว้เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วลูกทีนี้ครูจะมาสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะปรากฏว่า ครูจองนะคะจองแพ็กเกจไปที่โรงแรมทุกคนค่ะ ในใบสั่งจักรวาลเนี่ยครูเห็นภาพตัวเองไปยืนไปเดินอยู่ที่ทะเลนะคะครูเห็นคลิปรีวิวนะคะรีวิวของของกระบี่อ่ะของเขาเรียกอะไรสถานที่ที่โรงแรมที่ครูจะไปเนี่ย เขาไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะแล้วก็ไปเกาะห้องแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรดีเหมือนแบบ ไปทะเลแล้วแบบทะเลสวยมากพระอาทิตย์แบบสวยมากแล้วแบบอากาศดีมากเนี่ยครูก็ปรารถนาว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ครูก็เลยเขียนใบสั่งจักรวาลนักเรียนนะคะว่าครูจะไปวันที่สิบสามถึง สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าประมาณ สามสี่วันนะคะปรากฏว่า
โปรดทราบ ขอเชิญคุณธนพร งามสะอาด
ครูไม่ได้ไปนักเรียน
คุณธนพร
เพราะ
งามสะอาด
คิวเขาเรียกอะไรดีเหมือนสิบสามสิบสี่สิบห้ามันเต็ม
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานดอนเมือง
มันเต็ม
บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้นสามอาคารสองขอบคุณค่ะ
<laughs> ครูว่าเฮ้ยเต็มได้ไงวะเออเต็มได้ไงวะฉันจะไปช่วงนี้ก็คือวางแผนไว้แล้วว่าจะไปสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเต็มได้ไงเพราะว่าวันที่ยี่สิบครูต้องมีสอนนักเรียนในคอร์สถูกต้องไหม แต่นะคะครูก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรฉันวางใจในจักรวาลนะคะ ครูมั่นใจว่ายังไงครูก็ได้ไปแล้วก็ได้เจอบรรยากาศดีๆแบบนั้นด้วยตามที่ครูเขียนในใบสั่งจักรวาลด้วยเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่านักเรียนนะคะเขาบอกว่าคิวเต็มนะคะคิวเต็มช่วงนั้นก็คือแบบจองกันเต็มเพราะว่าด้วยมันเป็นเป็นวันหยุดยาวนะคะ ครูจะได้ไปอีกทีก็คือวันที่วันเนี้ยค่ะคือวันที่สิบ สิบหกนะคะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามวันที่ครูจะได้ไปเพราะว่าคิวเต็มถ้าไม่ไปตอนนั้นก็คือไม่ได้ไปแล้วแล้วก็ต้องไปหลังจากนี้ครูก็เลยบอกว่าโอเคเมื่อจักรวาลไม่ให้ไปครูบอกอย่างนี้เลยนะครูได้ยินเจ้าหน้าที่ของโรงแรมบอกว่าคิวเต็มค่ะช่วงนี้จองไม่ได้นะคะครูก็บอกจักรวาลเลยว่า โอเคฉันวางใจในจักรวาลว่าฉันมาเขียนใบสั่งจักรวาลไปแล้วว่าฉันจะต้องได้ไปกระบี่นะคะขอไปวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแต่จักรวาลไม่ให้ไป นักเรียน จักรวาลไม่ให้ไปดังนั้นมันต้องมีเหตุบังเอิญอะไรสักอย่างที่จักรวาลไม่ให้ครูพี่ครูพี่ต้องไปช่วงสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะครูก็เลยไม่เป็นไรวางใจยังไงก็เจอเพราะเราเขียนใบสั่งจักรวาลไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเจอบรรยากาศที่ดีที่สุดอากาศอะไรที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่า ครูเพิ่งรู้ลูกว่าพายุมันเข้าก่อนที่ครูจองอ่ะลูกเราต้องจองล่วงหน้าด้วยไหมคะเราต้องจองล่วงหน้าแบบอ่าเป็นเดือนอ่ะลูกเวลาเราจองทริปทัวร์ถูกปะทุกคนผลปรากฏว่าเฮ้ย พายุเข้าตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้ววันที่สิบหกพายุออก คือวันเนี้ย เฮ้ยครูตื่นมาวันนี้ครูอยู่กรุงเทพใช่ไหม
นกแอร์สวัสดีค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณศิรภพ
เฮ้ยทำไมวันนี้อากาศกรุงเทพดีจังเลย ทำไม ตื่นมาแล้วเห็นพระอาทิตย์อะเห็นแบบเมฆอะเห็นแบบท้องฟ้าสวยงามเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
สุภ วานิช คุณศิรภพสุภ วานิชผู้โดยสารท่านสุดท้ายของสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ดีดี
โอ้โหครูนี่ตื่นรู้นะว่าเห็นไหมว่าทำไมมันเต็มก็เราสั่งจักรวาลไว้แล้วอะลูก
ห้าศูนย์สี่ดี ดีห้าศูนย์สี่ ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
อืม เราสั่งจักรวาลไว้แล้วว่า
กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบสองนกแอร์ขอบคุณค่ะ
เราจะไปแล้วเราจะเจออากาศแบบนี้อากาศที่ดีที่สุดเจอพระอาทิตย์นะคะเจอแบบสายลมแสงแดดอะไรเงี้ยเราจะเจออากาศที่ดีที่สุดปรากฏว่านะครูจองล่วงหน้าเป็นเดือนเนาะมันเต็มครูจองไม่ได้ครูก็เลยย้ายไปที่สิบหก เออครูตื่นมาเช้านี้หูยทำไมอากาศดีจังแล้วครูก็ไปดูพยากรณ์อากาศของกระบี่ นะคะปรากฏว่าก่อนหน้านี้ลูกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยตกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครูแบบ จักรวาลจัดสรร เห็นไหมจักรวาลไม่ให้ไปเพราะว่าอากาศช่วงนั้นน่ะไปอาจจะต้องนอนเฝ้าโรงแรม มันไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนแล้วเข้าทุกภาควันนี้ฝนบ้านฝนบ้านพวกเราตกไหมทุกคนจริงวะ ฝนบ้านพวกเราตกไหม อืมเริ่มไม่ตกแล้วไหมเริ่มซาแล้วไหมแต่ที่ที่อาทิตย์ที่ผ่านมาสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยสิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้าฝนตกทุกภาคจริงไหมจริงครูไม่เคยดูพยากรณ์อากาศนะอยู่ๆครูมาดูเมื่อวานว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะไปกระบี่แล้วอากาศเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าที่กระบี่ฝนตกประมาณปะปลายอะลูกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แล้วครูก็เขียนใบสั่งจากวันไว้เรียบร้อยเนี่ยครูกล้ามาบอกพวกเราว่าเฮ้ย มันออกไปแล้วพายุมันออกไปแล้วเพราะ <laughs> ใครจะไปลูกสายเสกจะไป อืม สายเสกจะไปใครจะไปลูก ราชินีกฏจักรวาลจะไปเขาก็เลยแบบเปิดที่เปิดทางให้อากาศแบบดีมากๆอากาศสดใสมากๆตกหลายวันเลยค่ะวันนี้เริ่มดีขึ้นหรือยังขวัญใช่ไหมไม่ตกใช่ไหม ทุกคนครูจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะแต่ครูไม่รู้ค่ะพยากรณ์อากาศตอนนั้นมันก็ไม่เคลียร์มันก็ไม่ชัดถูกไหม อืมมาเลเซียตกเมื่อกี้ค่ะแดดมาเลยวันนี้แล้วทุกภาพแบบ คือแบบพายุออกอะลูกทุกภาพแบบกระจ่างใสอะหนูรู้ไหมว่านี่คือ การเชื่อใจและวางใจในจักรวาลสมมตินะพายุเข้าจริงค่ะเห็นไหมสมมตินะลูกนะว่าหนูเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้มันขัดใจหนูอะครูพูดแล้วครูก็ขนลุก เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไม่ไม่ได้เป็นอย่างใจวะทำไมกูจะไปวันนี้ทำไมไม่ให้กูไปวะให้หนูบอกตัวเองแบบนี้ดีดนิ้วแล้วบอกว่าไม่เป็นไรจักรวาลไม่ให้กูไปช่วงนี้แสดงว่าจักรวาลจะจัดสรรช่วงเวลาที่แม่งโคตรดีกว่าเก็ตไหมลูก ดีขึ้นแล้วค่ะบอสเห็นไหมเพราะมันวันนี้พายุมันออกทุกภาคเลยโดยเฉพาะภาคใต้ ครูไปดูนะโอ้โหแบบ มีแดดแล้วก็แบบคือมันอาจจะเจอบ้าง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะไม่เยอะเหมือนช่วงที่ผ่านมาถ้าที่ผ่านมาไปนี่ก็คือแบบตกทั้งวัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูทุกคนรู้ไหม คีย์ที่ครูจะให้วันนี้วันนี้เชียงใหม่แดดร้อนมากเห็นไหมเมื่อกี้ครูมาแดดโคตรร้อนนะลูก <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะวันนี้แดดร้อน ราชินีกฎจักรวาลจะไป อ่ากระบี่เห็นปะเออเหมือนกันสมมตินะลูกนะหนูเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็อะไรบางอย่างที่แบบ ฉันวางเป้าไว้แล้วอะว่าเฮ้ยว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยครูขนลุกตลอดเวลา ฉันจะต้องวางเป้าไว้แล้วว่าเดือนนี้ฉันจะต้องยอดยอดขายเท่านี้แต่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมยอดขายมันไม่ได้เฮ้ยฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นไปไม่ได้ให้หนูดีดนิ้วนะคะเรียกสติตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เออจักรวาลกำลังจะส่งสิ่งที่ดีกว่ามาเสมออันที่มันไม่ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้จักรวาลกำลังจะส่งสิ่งดีๆให้เราเหมือนกัน ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอแบบเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างนะลูกนะที่มันรู้สึกแบบฉันเหนื่อยจังเลยฉันเครียดจังเลยนะหมดโควิดมาทำไมมาเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอีกแล้วว่าทำไมเหนื่อยจังเลยให้หนูบดีดนิ้วแล้วบอกตัวเองว่า ฉันเชื่อใจในจักรวาลทุกคนเข้าใจคำว่าศรัทธาไหมลูก เข้าใจคำว่าศรัทธาไหมลูกนะคะศรัทธานะคะคือความเชื่อมั่นมั่นใจและก็วางใจ ว่าเราจะเจอปาฏิหาริย์ศรัทธาคือการเชื่อเชื่อมั่นวางใจในจักรวาลว่าสิ่งที่ฉันขอออกไปสิ่งที่ฉันสั่งออกไปมันจะเป็นจริงไม่ว่าตอนนี้ฉันจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามแต่ในที่สุดแล้วมันจะดีมากๆเข้าใจไหมลูกอย่าสูญเสียศรัทธาเป็นอันขาดอันขาดเลยนะคะเช่นสมมติว่าหนูเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่กำลังพิสูจน์ใจเนี่ยแล้วหนูรู้สึกว่า ห้ามเด็ดขาดเลยนะคือน้อยใจต่อว่าจักรวาลว่าเฮ้ยฉันก็เป็นคนดีนะฉันก็ทำดีที่สุดฉันก็เป็นแบบ คนกตัญญูแต่ทำไมแบบทำไมจักรวาลส่งสิ่งนี้ให้ฉันสิ่งที่ไม่ควรทำคือสูญเสียศรัทธาในจักรวาลทุกคนถ้าเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียศรัทธาในจักรวาลสูญเสียความเชื่อมั่นมั่นใจในจักรวาล สิ่งที่หนูคาดหวังไว้อะมันยกเลิกทั้งหมดเลยนะ หนูจะเจอพายุค่ะโหมกระหน่ำแต่เมื่อไหร่ที่หนูดีดนิ้วแล้วบอกตัวเองว่าเรียกสติตัวเองอะลูกว่า จักรวาลไม่ให้ไปสมมตินะมันมีอะไรเกิดขึ้นจักรวาลไม่ให้ทำอ๋อที่ยอดขายมันไม่ได้เดือนนี้เพราะจักรวาลกำลังจะส่งยอดที่มันสุดยอดมากๆในเดือนต่อๆไป อย่าสูญเสียความศรัทธาในจักรวาลเด็ดขาดอย่ามีค่ะภาวะแบบน้อยใจเสียใจต่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเด็ดขาดนะคะ คาถาหนึ่งที่ครูนะคะจะบอกให้พวกเรานะคะจะบอกให้พวกเราฟังก็คือ คาถาเนี่ยครูใช้ใช้บ่อยมากนะคะ ครูจะพูดคำว่าฉันเชื่อใจในจักรวาลสมมตินะมันเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าเฮ้ยยอดขายเดือนนี้นะคะสมมตินะยอดขายเดือนนี้เราตั้งไว้นะคะ ยี่สิบล้านเฮ้ยมันไม่ถึงอ่ะทำไมมันไม่ถึงว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วแล้วก็จัดโปรแล้วก็แบบเทรนตัวแทนแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นแต่ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงทำสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชละนะคะให้บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดือนนี้ไม่ได้จักรวาลกำลังจะส่งสิ่งที่ดีที่สุดให้ฉันฉันยังคงเชื่อใจและวางใจในจักรวาลว่าชีวิตฉันกำลังจะไปในทางที่ดีนะคะดีที่สุดเสมอทุกคนค่ะเมื่อหนูตอกย้ำตัวเองบ่อยๆว่าฉันเชื่อใจในจักรวาลฉันวางใจในจักรวาลฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งที่จักรวาลจัดให้คือดีที่สุด เออ ทุกคนจะเจอกับของขวัญชิ้นใหม่ทุกคนจะรู้สึกเลยว่าอะไรก็ตามที่หนูที่หนูกำลังเจออยู่ลูก หนูจะไม่หนักใจหนูเข้าใจคำว่าเชื่อใจในจักรวาลใช่ไหมลูกนี่คือคาถาที่ครูให้วันนี้เชื่อใจในจักรวาลหรือวางใจในจักรวาลท่องคำนี้บ่อยๆรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปรู้อยู่แล้วว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะท่องคาถาแบบนี้บ่อยๆเลยฉันเชื่อใจในจักรวาลให้นะคะรู้สึกนะคะอยู่ตลอดเวลาว่า เขามีแบ็คตัวใหญ่อะลูกนะคะ เคียงข้างเราไม่ว่าเราจะ ไม่ว่าเราจะขึ้นสูงหรือเราจะลงต่ำเราจะแบบรู้สึกดีหรือเราจะรู้สึกไม่ดีเราจะเจอจะเผชิญกับสภาวะที่มันเรียกว่ามันสุดยอดของชีวิตหรือสภาวะที่มันสภาวะที่มันเรียกว่ามันตกต่ำที่สุดในในชีวิตของเรา อย่าสูญเสียความศรัทธาในจักรวาล จงยืนหยัดด้านดีและทำดีต่อไป ทำมันต่อไปและให้หนูคิดว่ามันมีอะไรตัวใหญ่เขาเรียกอะไรแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูจะเคารพนับถือลูกหรือ ที่ครูเรียกมันว่ายักษ์หรือ อ่าแบ็กอะลูกแบ็กตัวใหญ่อะกำลังแบบ ครูมักจะเล่าให้พวกเราฟังแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมลูกว่าครูชอบมองท้องฟ้าขณะที่ครูขอบคุณจักรวาลขอบคุณผลลัพธ์ในวันนี้นะคะขอบคุณท้องฟ้าสายลมแสงแดดเนี่ยครูมักจะมองเห็น อ่า อ่าก้อนเมฆอ่าก้อนเมฆนะแล้วก็ ก้อนเมฆที่หน้าตาเหมือนผู้ชายมีหนวดเคราตัวใหญ่ๆบางทีก็หน้าตาเหมือนอะไรสักอย่างที่น่ารักน่ารักตัวกลมๆใหญ่ๆนะพ่อจักรวาลของครูเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันบางทีก็มันอาจจะดูเรื่องแบบขำๆอีจวงเหยแบบเรื่องตลกอะครูว่าไปเรื่อยแต่เนี่ยคือสิ่งที่ครูเห็นบ่อยมากๆว่า พ่อจักรวาลคนเนี้ยที่ครูครูแน่ใจว่าไม่ว่าครูจะเจออะไรครูจะทุกข์ครูจะสุขครูจะไปไหนครูจะได้รับตกระกำลำบากขนาดไหนครูจะไม่กลัวครูจะไม่ไม่หวั่นไหวเลยเพราะว่าครูเชื่อว่ามีแบ็คตัวใหญ่แบบตัวเนี้ยค่ะหรือที่ครูเรียกว่าจักรวาลนะลูกคอยอยู่เคียงข้างครูเสมอ พ่ออยู่เคียงข้างครูเสมอไม่ไม่ว่าครูจะเจออะไรครูจะมองเห็นแบบตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็ครูตัวเล็กๆบางครั้งท่านกำลังผลักครูไปข้างหน้าอ่า
สวัสดีค่ะสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ดีดีสามศูนย์สี่ดี
บางครั้งท่านกำลัง
ดี สามศูนย์สี่ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณ
ผลักครูไปข้างหน้า อ๋อโอเคนะคะ เขากำลัง ผลักครูไปข้างหน้าหรืออุ้มชูครูขึ้นไปหรือกำลังมอบของขวัญอะไรบางอย่างให้ครู
ณัฐนิต นิงนาพัฒน์
สิ่งเนี้ยที่ครูทำให้ครูรู้สึกแบบครูเชื่อใจในจักรวาลมากๆไม่ว่าครูจะหันไปทางไหนครูจะรู้สึกแบบ
คุณณัฐนิตนินนาพัฒน์กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นและประตูทางออกหมายเลข สามสิบสามประตูทางออกหมายเลขสามสิบสาม
มันมั่นใจอะลูก หนูสัมผัสความรู้สึกของความมั่นใจในเชื่อใจในจักรวาลได้ไหมว่า ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะมีแต่ขาขึ้นไม่ว่าวันนี้ฉันจะเจออะไรแต่ฉันมั่นใจแล้วก็เชื่อใจมากๆว่าชีวิตของฉันจะมีแต่ขาขึ้นขาขึ้นและขาขึ้นตลอดกาล อย่าไปหวั่นไหวกับสถานการณ์ที่หนูเจอตรงหน้าแล้วรู้สึกแบบสูญเสียความมั่นใจแต่จงรู้ค่ะลึกๆในหัวใจของหนูนะคะว่าจักรวาลนะอยู่เคียงข้างหนูตลอดเวลาเขาพร้อมจะอุ้มชูค่ะ ใช่พ่ออยู่เคียงข้างเราเสมอพร้อมจะอุ้มชูสนับสนุนผลักดันส่งผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามค่ะให้เราไปพบกับจุดที่สำเร็จในที่สุด
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารขณะนี้สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบิน
อืม
ที เอส แอล แปดหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานกระบี่
โอ้เขาเรียกครูละ
ขณะนี้ขอเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งและ onboard seat และด้าน
ครูว่าแล้วเชียว
seat
เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วลูกนะคะ
จากนั้นตามด้วยผู้โดยสารสูงอา
ดังนั้นคีย์นี้สั้นๆเข้าใจง่ายนะลูกนะ
ผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็ก ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
ว่าแล้วเชียวฉันจะได้คุยกับเธอแค่ประมาณสิบนาที
และผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งหมายเลข สิบสอง
สั้นๆง่ายๆไลฟ์สั้นๆ
ถึงสามสิบสี่ ขึ้นเครื่องได้ที่ประตูทางออกหมายเลขสามสิบห้าค่ะ
สั่นสะเทือนไปฟังย้อนหลังนะลูก ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
กรุณาแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางพร้อมกับบัตรที่นั่งต่อเจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
พ่ออยู่ข้างๆหนูเสมอ พ่ออยู่ข้างหลังหนูเสมอพ่ออยู่เคียงข้างหนูเสมอนะคะ
และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
หนูแน่ใจว่าไม่ว่าหนูจะเจออะไรนะคะนับแต่ตอนนี้ไปนะคะหนูจะเจอสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อให้หนูโอเคไหมลูกแล้วหนูจะรู้สึกเลย
สายการบินขอสงวนสิทธิ์ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำอาหารและเครื่องดื่มผ่านประตูขึ้นเครื่องขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen,
ว่า
Thailand Flight S L eight one zero
ทุกการ ลงมือทำของหนูไม่ว่าทำงานเดิน
bound for Krabi Airport is now ready for boarding.
ทางไปไหนหรืออะไรต่างๆนานาเราจะรู้สึก ว่า
Now we would like to invite passenger zero one Port Lion from Port C Lion C
มัน ง่าย มันสบาย มันโปร่งมันโล่ง มัน สบายเราวางใจอะ ค่ะว่ายังไงยังไงเราก็แม่งเจอสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่า
Then followed by other passengers. Passenger traveling with small children,
พ่ออยู่เคียงข้างเราเสมอโอเคไหม
passenger requiring special assistance,
ลูกครูต้องไปละ
and passengers sit on row number twelve to thirty-four.
เออเดี๋ยวครู อ่ามีเวลานะคะมีเวลาเดี๋ยวครูหาอ่าเขาเรียกอะไร
Please board now at gate number thirty-five.
ภาพสวยๆ
Please present your passport boarding pass to our staff at the boarding gate until cabin crew.
จากทะเลมาฝาก พวกเราเพจนี้เพจ ครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่ง ชีวิตนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามี เวลาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เพจนี้
Passengers are not allowed to bring outside food and drinks on board.
วันนี้ครูไปแล้วนะ
Thank you.
สวัสดีค่ะถึงมาแป๊บเดียวแต่ก็มาด้วยความคิดถึงนะคะคิดถึงพวกเราทุกคน I love you ค่ะทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ